นั่งใกล้ๆตัวเองมานานแล้ว
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเก่ง
ชื่อเก่ง โอ้โหอัน ไหนคะ
โอ้ยตายเราเป็นคนขี้เหร่ก็ต้องหาแว่นใหญ่นี่ คุมหน้า
เหรอ
ฮะ
โอ้ยไม่เป็นไร เลยเอ้ยตายละคุณพี่
จ๋า
วันนี้แต่งไม่ใช่วันนี้สิตอนนี้แต่งงานหรือยัง
อุ้ยยังดิ ไม่แต่ง
เดี๋ยวถามอีกครั้งหนึ่งก่อนสาวในอุดมคติของตัวเองแบบชอบแล้วเดินผ่านเรา แบบไหนล่ะ
อุ้ยแล้ว
อย่างบางหรือว่าอย่างหนา
โอ้ยเลือกได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
โอ้ยดีใจชีวิตไม่เคยเกิดมาเลือกได้เอ้างั้นขอแบบ เอาหนาๆเลยหนา
เอาคนไหนล่ะ เอาหนาๆเอา
หนาหนา
มีสองคนข้างหลังชอบคนไหนล่ะเดี๋ยวให้คนหนึ่งหันไปดู
หนาหนา อุ้ย อุ้ย
เอาคนไหนคะ
เดี๋ยวถามอยากให้ใครคิดว่าเลือกคนขวาปรบมือค่ะ อุ้ยตายตายเรตติ้งเธอ
เลตติ้ง
เรตติ้งเธอ
อ่ะแล้วคน
สงัดมากเลยนี่ยะใครว่าเลือกคนนี้ปรบมือหน่อยครับ มีเหมือนกันเอาคนนี้ค่ะ
เอาคนนี้
นี่กำลังจะชวนไปไหนคะเนี่ย
อ่ะเขาเลือกค่ะนั่งสิคะ
อุ้ยตาย
นั่งใกล้ๆเลย
เคยดูแต่ในทีวี
ทำไมล่ะ
อันนี้คนอวดผีใช่ไหมเนี่ยเห็นมีผู้ชายผู้หญิงจะเข้าบ้านผีกันหรือเปล่า
<laughs> ก็อย่าไปสิงน้องเขาละกันนะ
แหม อุ้ยตายเราไม่ไปสิงเราปรมาอยุธยา
เหรอ
คนละทางเว้ย
ตายแล้ว
อ่ะโอเคต้องทำ
ซ้ายหน่อยค่ะ
ดูมือซ้ายนะครับ
โอ้โหแบมือนะคะ สะอาดไหนๆก็ช่วยเราขึ้นมาเล่นคว่ำเลยค่ะ
โอ้
วางไว้ตรงนี้เลย
อุ้ยที่ดีเหรอ
มันจะดีนะเอ้ย
โอ้โห ขยายเวลานะครับงานของเรานะครับจะมีไปถึงเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับตอนแรกกะจะเลิกทุ่มหนึ่งแต่ว่าขอวางมือนานๆนิดนึงนะครับ
ดีขึ้นไหมคะ
แหมถ้าไม่บอกถ้าเล่นมุกนี้ผมจะได้เชิญพี่ชายผมที่
คนไหนล่ะ
ขออนุญาตนะครับพี่ตุ้ย
คนไหนล่ะพี่ตุ้ยน่ะ
แกล้งเอาไปฮะพี่ชายผมไม่เป็นไรหรอกฮะ
อ๋อพี่ชายเหรอคะ
ครับผมอ้าวมาอุ้ยตายครับ
หน้าอย่างนี้ยังมีพี่ชายอีกเหรอ
โอ้ยพี่ชายผมหล่อนะครับ
หล่อลึกๆลึกเข้าไปในป่าในดง
หล่อเรื่องได้ คุยไปเรื่อยๆครับคุยไปเรื่อยๆผมไม่เสียเวลาผมไม่ถือ
ตอนนี้เราก็มีโซ่อีกหนึ่งอันนะคะคุณเก่งคะเดี๋ยวเอาไมค์ออกก่อนนะโอเคเอาคุณเก่งช่วยเช็คโซ่
ครับ ครับผมครับผม
เช็คโซ่ เอาดึง สองมือสิ มือเดียวอะ โอ๊ยตายหาตายโอ๊ยตายหา พี่เก่งอะ โอ๊ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ อ่ะพี่เก่งเดี๋ยวเราจะล็อกกุญแจพี่เก่งไว้ก่อนนะคะอ่ะพี่เก่งไม่ล็อกกุญแจผู้ช่วยพี่เก่งล็อกแบบพี่ ล็อกตรงนี้เลย เอาแน่นๆโอเค โอเคข้างหลังอีกข้างนึงค่ะเหมือนกันเลยนะคะ <laughs> นี่ถ้าถอดแว่นแล้วหน้าเหมือนในนี่เลยอ่ะ กบนอกกะลา เหมือนกบอยู่ในกะลาพี่เก่ง โอเค ล็อกข้างหลังแล้วนะคะ โอเคหลุดออกมาไม่ได้นะคะ เราก็มีเชือกอีกหนึ่งเส้นนะคะเราจะมัดคอคุณเก่งไว้ก่อน ไม่ใช่เดี๋ยวเราจะมัดผู้ช่วยไว้ก่อนนะคะ วันนี้นะคะเราจะเล่นชุดแต่งงานนะคะเราจะแต่งแบบพิสดารแต่งแบบคลุมถุงชน ซึ่งจะ รู้จักกันมาก่อนนะคะพี่เก่งวันนี้จะแต่งงานแล้วมีอะไรจะพูดกับท่านผู้มีเกียรติไหม นะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากขอขอบคุณที่ท่านได้มีโอกาสมาในงานมงคลสมรสของเราสองคนนะครับ เจ้าสาวชื่ออะไรครับ
ซินยอง
ซินยอง <laughs> ชื่อซินยอง วันนี้เราก็มีโอกาสได้แต่งงานกันถ้าหากว่าดูแลท่านไม่ดีโอกาสหน้าเราจะจัดงานแต่งงานกันใหม่นะครับก็หวังจะได้ดูแลกันในคราวต่อไปนะครับแล้วก็ตอนนี้อีกสักครู่จะมีตลกด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้เขียนแบบสอบถามแล้วก็กรุณาเขียนและหย่อนลงกล่องนะครับเพราะว่าแบบสอบถามมันสำคัญมากๆเดี๋ยวเราจะมีโอกาสที่จะนำไปปรับปรุงต่อไปเอาหงอาหารว่าไป อ้าวก็ให้ขอบคุณเนี่ยก็ขอบคุณต่อไป
พอแล้ว <laughs> โอเคแขนซ้ายอยู่ไหนพี่เก่งยกสูงสูงไม่ใช่หน้าม้านะคะ ไม่รู้จักกันเลยเพิ่งรู้จักกันเนี่ย อ้าววางเลย นิ้วโป้งอย่าเขี่ยสิคะ นิ้วโป้งวางเฉยๆ <laughs> โอเคก่อน รู้แล้ว <laughs> เดี๋ยวถอดแว่นก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าถอดนี่ดิฉันจะตกใจไหม อ๋อ อะใส่แว่นแล้วหล่อถ้าถอดแว่นล่ะ โอ้โห หน้าเหมือนกบนอกกะลาจริงๆ <laughs> โอเคก่อนที่คลุมผ้านะคะเดี๋ยวเราจะปิดตาคุณเก่งไว้ก่อนคุณเดี๋ยวค่อยไปเปิดดูข้างในนะ ปิดตานะ โอเคปิดตาสิคะ ตาอยู่นี่ โอ้โห พี่เก่ง ไม่ต้องกลัวนะคะคุณพี่เก่งคะ ผ้าเราเหม็นทุกผืนนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่เรานะคะก็จะมีผ้ามาคลุมนะคะให้คุณเก่งนะคะอยู่กับน้องซินยองนะคะในผ้าเราจะให้เวลาคุณเก่ง2 นาทีค่ะพอไหมคะ
2 นาทีเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ยคุณเอ้ย2 นาทีนาทีเดียวก็เกินพอแล้ว
เอานาทีเดียวจัดไปค่ะ <laughs> โอเคก่อนที่จะคลุมผ้าเอาเปิดเพลงให้คุณพี่เก่งหน่อยค่ะ
Winding up your body, you don't have
โอเคเราจะนับ 1
My temperature's rising, want you more than before. It's an animal attraction, wind your body up.
นับ 2 นับ 3คุณ
It's the magic on the floor.
พี่เก่งเร็วๆนะให้นาทีครึ่งนะ คะ ไม่เคยรู้จักกันนะ30 วินาที 1 นาทีผ่านไป และแอบดูก่อน1 นาที 15 วิ 1 นาทีครึ่ง ปิดเพลงก่อนค่ะ เพลงก่อนนะคะ คุณพี่เก่งคะ เสร็จหรือยังคะ
เดี๋ยวก่อนอย่าไปรีบ
ยังไม่รีบเหรอ พอแล้วล่ะพอเถอะสัญญาเอาออกเถอะพี่เก่ง พี่เก่งคะ พี่เก่งคะ โอ้โหพี่เก่ง นี่อันนี้เดี๋ยวใส่อย่างนี้ไปเป็นพิธีกรต่อเลยนะ โอ้โห พี่เก่ง ตายดูเสื้อ จะไม่มีเสียงตบมือให้พี่เก่งสักครั้งเลยเหรอคะ พี่เก่ง ขอบคุณนะคะ พี่เก่ง ใจ เดี๋ยวไขก่อน เดี๋ยวไขมานี่มานี่มานี่มาตรงนี้ โอ้โหพี่เก่งแล้วเสื้อไปไหนล่ะ เสื้อไปไหน ไม่รู้ตัว อันนี้เสื้อกล้ามของเมืองไทยใช่ไหมคะ ฮะ ไม่เหมือนเดิมเลยแล้วข้างๆอะไรพี่เก่ง อะไรนี่พกอะไรมาด้วย ตายแล้ว
มาไงเนี่ย
พี่เก่งเอามาด้วย โอ้โหสีเดียวกันเลย โอ้โห เหมือนโจรญี่ปุ่นเลย เอาพี่เก่งคะเดี๋ยวเอาเสื้อคืนเลยนะคะ ไม่ต้องแลกอะพี่ โอเคเดี๋ยวถอดเสื้อเปลี่ยนเลยนะคะ ถอดเสื้อเปลี่ยนเลยนะคะ